ขอสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจีวีอีกท่านเคยนะฮะวันนี้ผมก็จะมาสอนทำให้เครื่องท่านทำให้โทรศัพท์ท่านเร็วขึ้นนะครับ ขั้นแรกที่ท่านเดี๋ยวเปิดเพลงแป๊บ ให้ท่านโหลด ไม่ใช่มาโทรบิเซนนะ ให้ท่านโหลด CC Cleaner นะฮะรูปไม้กวาดกับ ตัว C เนี่ยฮะ ให้พิมพ์ว่า CC LEANER นะฮะ แล้วก็ติดตั้งมานะฮะ นี่ก็กดตั้งค่า แล้วเลื่อนลงมาสุดแล้วก็กดเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ให้กด หมายเลขบิว หรือหมายเลขชั่น หมายเลขบิวหรือว่าเวอร์ชันของฮาร์ดแวร์หรือว่าอะไรก็ได้ที่เป็นพวกนี้นะฮะกดให้หมดนะมันจะกดประมาณ5 ครั้งแล้ว แล้วมันก็จะโผล่ว่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะฮะมันอาจจะบางรุ่นอาจจะอยู่ในเกี่ยวกับโทรศัพท์ก็ได้ครับบางอาจจะพับอยู่ในเกี่ยวกับโทรศัพท์หรือว่าบางรุ่นอาจจะมาสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์เลยนะฮะ พอให้ท่านหานะฮะเกี่ยวกับโทรศัพท์หรือว่าจะเปิดปุ่มมาอย่างนี้ แล้วทีนี้ก็กดสำหรับพัฒนาซอฟต์แวร์ ให้เลื่อนลงมาเลื่อนมาลงมา นี่ฮะ แล้วก็จะมีเนี่ยฮะเร่งการแสดงผลของ GPU ต้องใช้ นี่ฮะ ต้องใช้ ไม่ใช่ต้องใช้ GPU สำหรับวาดภาพ2มิตินะฮะในการแสดงผล GPU ถ้าติ๊กไปนะฮะมันจะลื่นขึ้น เวลาเล่นเกม Minecraft หรือว่าอะไรนี่นะฮะ เพราะมันจะกินแบตกับทำให้เครื่องร้อนได้นะฮะ เราก็เลื่อนลงมา แล้วแต่ท่านจะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้ฮะไอ้เมื่อกี้นะฮะเรื่องการแสดงผล GPU นะ ให้เลื่อนลงมาสุดเลยนะฮะ แล้วก็มาเนี่ยฮะขีดจำกัดกระบวนการพื้นหลังนะฮะให้เปลี่ยนเป็น4นะฮะ แต่ผมไม่เปลี่ยนนะเพราะว่า มันกินแบบผมนะฮะ โอเค แล้วทีนี้ท่านกดเที่ยว พอติดตั้ง CC Cleaner มาแล้วนะฮะ CC Cleaner มาแล้วนะฮะท่านกดเข้าไปเลยนะฮะ อันนี้มันจะล้างอันที่เราดูนะฮะแต่ว่า อันที่คลิปที่เราดูไปแล้วน่ะอยู่ใน มันก็อยู่ใน YouTube นั่นแหละฮะมันจะไม่หายแต่ว่ามันจะล้าง พวกขยะอะไรพวกนี้นะฮะกดวิเคราะห์ไป แล้วก็รอไปนะฮะ กำลังค้นหาแอป รอแป๊บนึงนะฮะของผมมันช้าหน่อยแต่ของอื่นมันเร็วไง โอเค 2แอปโอเค รอมันไปนะฮะ ผมนี่ใช้ Mobizen แล้วห้ามหน้าจอดับเลย แต่อันอื่นผมไม่รู้เหมือนกันนะ SCR Pro อาจจะหน้าจอดับแล้วมันไม่หายไปก็ได้ ผมถ้าหน้าจอดับปุ๊บมันจะหยุดแคสมันจะหยุดอัดเลยนะฮะ Mobizen นะ โอเคมันก็เริ่มมันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะตรวจหาพวกไฟขยะ ประวัติเบราว์เซอร์ที่เราเข้าไปดูเว็บต่างๆ โอเคอันนี้ดีที่สุดแล้วนะครับผมคิดว่า ไม่มีเลย กูลอกอะไรมาจากใครหรือเปล่าวะ รอมันตรวจหาอะไรนะ ผมพื้นที่จากพื้นที่แรมผม470เลยนะฮะ ส่วนพื้นที่ จัดเก็บของผมก็2กิก2.71 กิกะไบต์นะฮะ โอเค รอมันไปนะฮะ มันแค่แล้วมันก็แหลกก็มี มันจะทำให้เป็นอย่างนี้แหละ หูฟังเนี่ยรุ่นลาวาผมแนะนำนะฮะอย่า เอามา cast นะเพราะว่า เวลาเรา cast แล้วมันจะดังมาก แล้วทีนี้เวลาเรา cast เราเปิดเสียงแค่ติดเดียวเนี่ยเวลาเรา cast มันจะไม่ได้ยินนะในคลิปนะ เช่นเพลงอะ ลาวามันก็เพราะมันจะทำให้เสียงดังเราก็นึกว่ามัน จะได้ยินเสียงดังใน YouTube นะ แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่นะ นี่ผมตั้งค่าตอนไหนว่าเวลาแคสให้โผล่ไอ้ตัวสีขาวๆนี่มา โอ้โหแบตจนจะหมดแล้ว ก็รอไปเรื่อยๆนะฮะแค่ติ๊กอันที่ท่านคิดท่านจะล้างนะฮะ ไฟ APK คิดจะล้างตอนไหนวะ โอเคล้างไปเลยไฟ APK นี่ จริงๆผมว่าจะอันนั้นมันเร็วขึ้นนะแต่กูไม่เอาละ โอเครอไป โอเค ประวัติการโทร 150 สายเลยเหรอ โอเค มันก็จะบอกพอเปิดประวัติการโทร จะบอก ขบวนการใช้อะไรเยอะแยะมากคุณ ผมจะติ๊กถูกตรงนี้นะฮะเพื่อล้าง พอมันตรวจหาอะไรเสร็จแล้ว มันจะช้าหน่อยนะฮะ ถ้ากดที่ล้างเลยนะ โลโก้ Mobizen มันบังนะฮะ มันก็จะอยู่ใกล้ๆกับวิเคราะห์นะฮะ ตรงนี้นะฮะ กดไปเลยนะฮะล้าง วันนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าชอบมากๆกด sub นะฮะ ถ้า เอ้ย ไม่ใช่ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดอะไรต่างๆนานาให้ผมด้วยนะฮะ ถ้าผม มีคนติดตามถึง 50 แล้ว จะมีคลิปพิเศษนะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ จะเอาแหลกแหลกแหลก เครื่องค้าง